สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงแบบจางๆจากผลงานของทีมตัวแทนจากประเทศไทยในศึกฟุตบอลระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียอย่างรายการ ACL Elite ในเกมนัดประเดิมสนามที่แข่งขันกันไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันอังคารที่ผ่านมามาเก็บตกเล่าสู่กันฟังกันสักหน่อย กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังทีมแชมป์เจลีก 2023 อย่างทีมวิสเซลโกเบ บุกมาทำได้เพียงแค่เสมอกับแชมป์ไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแบบไร้สกอร์ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้เนี่ยแฟนๆชาวญี่ปุ่นของทีมโกเบเขาก็รู้สึกไม่ค่อยจะแฮปปี้กันสักเท่าไหร่นักเพราะหลายๆคนมองว่าเกมที่เจอกับสโมสรไทยนัดนี้เป็นหนึ่งเกมที่น่าจะเบาที่สุดแล้ว โดยพวกเขาได้มีมุมมองหลังเกมนัดนี้ไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจกับผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า เราไม่สามารถเอาชนะทีมจากไทยได้อย่างนั้นหรือ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยความผิดหวังว่า พูดอย่างจริงใจเลยนะ ผมไม่พึงพอใจเลยกับผลการแข่งขันในเกมนี้ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาบ่นด้วยว่า นี่มันเหมือนกับเป็นความพ่ายแพ้เลย ผลเสมอมันน่าเจ็บปวด ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความที่ไม่พึงพอใจนักว่า ถ้าเราไม่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้ แล้วเราจะสามารถเอาชนะใครที่ไหนได้ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาได้มองต่างออกไปว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นแข็งแกร่งนะ มันดีแล้วล่ะที่เราได้1แต้มจากนอกบ้าน ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า บุรีรัมย์เป็นทีมที่ดีเลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ชื่นชมสโมสรไทยด้วยว่า บุรีรัมย์นั้นน่าทึ่ง ส่วนชาวญี่ปุ่นคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่มีความรู้สึกต่อทีมบุรีรัมย์แล้วก็ผลลัพธ์ของแมตช์นี้ว่า คู่แข่งขันนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจเลย ดังนั้นผมจึงคิดว่าการเสมอในเกมนัดเยือนมันก็ไม่เลว ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงทัพปราสาทสายฟ้าไปอีกด้วยว่า พวกเขาเกือบที่จะไม่มีผู้เล่นชาวไทยอยู่ในทีมชุดหลักเลย ดังนั้น มันชัดเจนว่า พวกเขานั้นแข็งแกร่งในขณะที่ชาวญี่ปุ่นคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงศักยภาพของนักเตะบุรีรัมย์ว่า ผมไม่คิดเลยนะว่าตัวต่างชาติของทีมบุรีรัมย์จะมีความแข็งแกร่ง แต่ผู้รักษาประตูของพวกเขาเป็นถึงอดีตผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะได้การที่เงินรางวัลใน ACL มันได้เพิ่มขึ้นมันได้ทำให้ทุกทีมได้มีการเตรียมความพร้อมในการมาเล่นรายการนี้ นี่มันจึงได้เป็น ACL แบบ Elite อย่างแท้จริง มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยการชื่นชมปราการด่านสุดท้ายของทีมบุรีรัมย์อย่างนิวเอเทริตด้วยว่า ผู้รักษาประตูของทีมคู่แข่งนั้นเก่งเลย ส่วนแฟนโกเบคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ถึงกฎการส่งผู้เล่นชาวต่างชาติได้แบบไม่จำกัดในรายการนี้ หลังจากที่โกเบทำได้แค่เสมอกับบุรีรัมย์ว่า กฎในรายการนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย จนผมเองไม่รู้ว่า ในตอนนี้ทีมวิสเซลโกเบนั้นอ่อนแอมากเกินไปที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ได้ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าทีมบุรีรัมย์นั้นแข็งแกร่งมากเกินไปกันแน่ ซึ่งในประเด็นนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่า การที่ ACL ได้มีการยกข้อจำกัดในเรื่องโควต้าต่างชาติออกไป มันทำให้ทีมโกเบนั้นมีความเสียเปรียบอยู่เล็กน้อย ผมคิดว่ากว่าครึ่งหนึ่งของผู้เล่นบุรีรัมย์นั้นเป็นนักเตะชาวต่างชาติ ที่ในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า มันมีผู้เล่นชาวบราซิลที่อยู่ในทีมบุรีรัมย์อยู่หลายคนเลย แต่ว่าจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มองว่า ในทั้งหมดของแผงเกมรุกของคู่แข่งขันเนี่ย สุประชัยนั้นดูน่ากลัวกว่าพวกบราซิเลียนซะอีก ในขณะที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ไปถึงอีกหนึ่งผู้เล่นชาวไทยในทีมบุรีรัมย์ว่า ธีราทรเนี่ยก็น่ากวนใจในทางที่ดี เมื่อเขาต้องกลายมาเป็นคู่แข่งขันของเรา ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่มองทีมจากไทยหลังเกมแมตช์นี้ว่า ทีมบุรีรัมย์แข็งแกร่งกว่าที่ผมได้คาดคิดเอาไว้ ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงทีมจากไทยด้วยว่า เมื่อพวกเขาคือทีมที่เล่นอยู่ใน ACL ผมก็คิดว่าพวกเขาก็ต้องมีความแข็งแกร่งละ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมเข้าใจแล้วว่าบุรีรัมย์นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คาดคิดไว้ แต่ถ้าเรามีความสามารถในการครองบอลของโอซาโกะด้วย มันจะสามารถสร้าง Impact ในเกมนี้ได้เลย ที่คล้ายๆกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า มันน่าจะดีกว่านี้ถ้าเราเอาโอซาโกะไปกับทีมด้วยและไปที่นั่นเพื่อมุ่งคว้าชัยชนะ ถ้ามีโอซาโกะอยู่ที่นั่น พวกเขาน่าที่จะสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้อย่างไม่ยาก แต่อย่างไรก็ตาม แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ยังรู้สึกพึงพอใจกับผลเสมอของทีมโกเบที่ได้จากบุรีรัมย์ในแมตช์นี้ว่า 8 ใน 12 ทีมของกลุ่มนี้นั้นจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ดังนั้นก็ได้ 1 แต้มนอกบ้าน มันก็ไม่ได้แย่หรอก ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะ แต่ผมรู้สึกยินดีที่เราเสมอได้ในเกมนี้ โดยตารางแข่งขันที่มันอัดแน่น มันไม่มีทางที่เราจะสามารถคว้าชัยชนะได้แบบง่ายๆ นั่นมันคือเกม ACL ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ผมคิดว่านี่มันก็เป็นผลงานที่ดีแล้ว ที่เราสามารถเอา1แต้มกลับออกมาจากแชมป์ของประเทศไทยได้ เพราะว่ามันต้องเจอทั้งการเดินทางที่ลำบาก อากาศที่ร้อนและตารางการแข่งขันที่อัดแน่น หลังจากนี้แค่เพียงทำให้แน่ใจว่าเราจะสามารถกลับมาชนะในเกมที่บ้านได้ แต่จากความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ขัดแย้งด้วยความเห็นต่างว่า ผู้คนที่บอกว่าหวังเพียงแค่ผลเสมอนั้นเป็นแฟนฟุตบอลของทีมเราจริงๆนะหรือ เราใช้ผู้เล่นตัวหลักของเราเดินทางไปไกลถึงประเทศไทย ดังนั้นมันไม่ได้มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากที่ต้องชนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มองว่าที่จริงก็ได้1แต้มในเกมนี้มันก็เพียงพอแหละ แต่เมื่อคิดถึงตารางแข่งขันข้างหน้าแล้วผมสงสัยว่าพวกเขาใช้ผู้เล่นตัวหลักลงเล่นในเกมนี้มากเกินไปไหม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เราจำเป็นต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นเพราะมันต้องแข่ง7เกมติดต่อกันซึ่งในฐานะของสโมสรอย่างโกเบเราไม่สามารถทิ้งรายการ ACL ได้ ดังนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือต้องผ่านเข้ารอบให้ได้เร็วที่สุด ดังนั้น เราจึงควรทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อชนะให้ได้ในเกมนี้ แต่มันยังไม่เต็มที่ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาบ่นว่า โดยการที่ต้องใช้งานเหล่าผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนในเกมนี้ มันไม่ดีเลยนะกับการที่เราได้เพียงแค่แต้มเดียว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า เราเล่นด้วยทีมหลักในการเจอกับทีมบุรีรัมย์ที่พิจารณาว่าเป็นทีมที่อ่อนแอที่สุดแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม ผลเสมอมันจึงเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ เราจำเป็นที่ต้องชนะพวกเขาได้แม้มันจะเป็นทีมเยือนก็ตามที่ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้รู้สึกคล้ายๆกันด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือว่าเป็นการเล่นในเกมนัดเยือนชัยชนะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเจอกับสโมสรจากประเทศไทย ผมคิดว่าทีมจากเกาหลีสามารถทำได้โอเคกว่าเราในการเก็บแต้มจากนอกบ้าน ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ถ้าพวกเขาจัดผู้เล่นชุดแรกกันแบบจริงจังเพื่อทำประตูให้ได้ในช่วงครึ่งเวลาแรกแล้วค่อยผ่อนในช่วงครึ่งเวลาหลัง พวกเขาน่าจะเหนื่อยกันน้อยกว่านี้ ส่วนแฟนชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไปถึงเกมการเล่นของทั้งสองทีมที่นำไปสู่ผลเสมอในแมตช์นี้ว่า ในเกมนี้ถึงแม้ทีมโกเบจะสามารถครอบครองบอลได้เยอะแต่บุรีรัมย์ก็เป็นทีมที่ยากที่จะมาท้าทายด้วยได้ เพราะพวกเขามีตัวสวนกลับที่มีประสิทธิภาพมากมายจากการป้องกันกันอย่างมีระบบ โดยพวกเขาเป็นทีมที่โค้ชอิชิอิได้เคยไปเป็นโค้ชอยู่ที่นั่นเป็นเวลาถึง3ปีจนถึงปี 2023 ดังนั้นมันจึงมีความรู้สึกว่าพวกเขามีความเข้าใจในแท็กติกของทีมฟุตบอลจากประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างสูง ไทยลีกในตอนนี้ก็ได้มีการยกระดับขึ้นมาแล้วเช่นกัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเกมนัดประเดิมสนามในศึก ACL Elite ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมวิสเซลโกเบที่จบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปแบบไร้สกอร์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ